สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนการใช้งาน Program Microsoft Excel เป็น Macro Excel อี พี อี พี ห้า นะครับ เมื่อตอน อี พี ก่อนหน้านี้ อี พี สี่ นี่ก็เป็นเรื่องของการ สร้าง Personal เอ็กซ์ แอล เอส บี นะครับ สร้างตัวเก็บ Macro ไว้ในเครื่องนะครับ แล้วก็ พอสร้างเสร็จแล้วก็เอา ไฟล์ Macro เข้ามาไว้ที่เขาเก็บไว้ในเครื่อง แล้วก็สามารถแชร์ออกไปได้ ใน อี พี ห้า นี้จะเป็นลักษณะของการ มี สาม ส่วนนะครับ ก็คือมีส่วนของ เอ่อ workbook สอง workbook ก็คือที่ผมเปิดมาก็คือ work เดี๋ยวมี workbook หนึ่งนะครับ เราสามารถดูว่ามี workbook กี่ workbook เราสามารถกด Control และกด Tab ได้นะครับ กดก็มี workbook หนึ่ง workbook สอง ที่ผมทำตัวเลขก็เพื่อให้มองเห็นแค่นั้นเองว่าอันนี้คือ workbook สอง นะอ่ามันจะได้ตรงกันตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราดูตรงนี้มันตัวเล็กไปมองไม่เห็นนะครับ จะเห็นชัด อ่าถ้าแท็บแบบนี้คือ workbook หนึ่ง ตอนนี้เราเปิด workbook มา สอง อัน แต่จริงๆมันเปิดมา สาม อันนะครับ ก็คือ มันเปิดเจ้า Personal เอ็กซ์ แอล เอส บี มาด้วยนะครับ นี่มันเปิดมาแล้วมันปกติถ้าเรามี macro อยู่ในเครื่องมันจะเปิดมาแล้วเราเปิดเปิดออกมาเลยให้เห็นนะครับนี่นะครับ ตอนนี้เรา Personal แล้วก็ Book หนึ่ง นะ Book Book สอง นะครับ แล้วก็ Personal เอ็กซ์ แอล เอส บี Personal เอ็กซ์ แอล เอส บี นี่เป็นที่เก็บ macro เฉยๆไม่เราจะไม่ทำงานในตัวเขา เดี๋ยวเราซ่อนลงไป เพียงแต่ว่า ผมจะบอกว่าเราจะในบทเรียนนี้ใน อี พี ห้า นี้เราจะย้ายจาก Personal เอ็กซ์ แอล เอส บี นะครับ เดี๋ยวผมซ่อนนี้ไปก่อนดีกว่า ครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้เลยนะครับ ดูที่ตัว Developer แล้วเข้ามาที่ Visual Basic เราจะเห็นละ เราจะเห็นตรงนี้นะครับว่ามันมีอยู่ทั้งหมดตัวดำๆนะครับ ตัวดำๆเลย เอาขยายก่อนก็ได้ มี Book หนึ่งนะครับ ตรงนี้ Book หนึ่งนะ Book หนึ่ง Book สอง แล้วก็ Personal เอ็กซ์ แอล เอส บี ใน Personal เอ็กซ์ แอล เอส บี เนี่ย มีโมดูลอยู่เยอะเลยนะครับ โมดูลอยู่เยอะเลยตอนนี้ที่ผมใส่เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาโมดูลเนี้ย ไปใส่ Book หนึ่งบ้าง ใส่ Book สองบ้าง เอาที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ขั้นแรก หลังจากนั้น ผมจะลบ Personal เอ็กซ์ แอล เอส บี ออกไปจากเครื่องเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เซฟพอเอามาใส่พวกนี้ก็เซฟเข้าจาก book หนึ่ง X L S X ก็กลายเป็น X L S M book สอง จาก X L S X ก็จะเป็น X L S M นะครับ คือมันมี macro ฝังอยู่ในตัวไฟล์เลย แล้วก็ผมจะลบตัวนี้ทิ้งไป แล้วเรามาดูว่าในแต่ละไฟล์เนี่ย ไฟล์ไฟล์ workbook ซึ่งมี macro ฝังเนี่ยเขาก็แลกเปลี่ยนสามารถแลกเปลี่ยนไอตัว macro กันได้นะนะครับ โดยใช้ตรงนี้แหละครับ โดยใช้ขั้นตอนตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ โอเค อันดับแรกก่อน อันดับแรกเราเอาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนผมเตรียม macro อะไรไว้บ้าง macro ผมเตรียมมีนี้ เดี๋ยวเพิ่มอีกสามตัวดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกมา เอาของ อี พี อี พี สี่ นะครับ X export file export file เอามาไว้ที่ อี พี ห้า macro เอามาไว้ตรงนี้ unlock cell แล้วก็มี lock cell export export file lock cell แล้วก็ protect sheet ตัว P H I J K L protect sheet export file unprotect sheet ตัว U un un unprotect sheet export file โอเค ตอนนี้เราเอาตัว macro ที่อยู่ใน personal X L S B เรา export ออกมาแล้ว export ออกมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตัวนี้เนี่ยผม export มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามันกี่ตัวหนึ่งสองสามเอาเป็นชุดของมันแล้วกัน ชุดหนึ่งสี่ตัวไปไว้ workbook หนึ่ง ชุดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกสามตัวไว้ book สองแล้วกันนะครับ แล้วก็เซฟเป็น X L S M ทั้งสองตัวเลย แล้วก็ลบตัวนี้ออกไป ลบ personal ออกไป แล้วก็เปิดมันขึ้นมาทั้งคู่เลย แล้วก็แลกเปลี่ยนกันลองดูซิว่าทำได้ไหมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามา book หนึ่งก่อน book หนึ่งก่อนนะครับ import file book หนึ่งนี้เอาเป็น lock cell มาแล้ว แล้วก็ Import file เมื่อกี้ lock cell แล้วก็เป็น unlock cell เป็นชุดเดียวกันของเขา แล้วก็ import file เป็น protect sheet แล้วก็อีกอันหนึ่งชุดของเขา unprotect sheet unprotect sheet อ่าอยู่ตรงนี้ครับ ปั๊บอ่า macro สี่ตัวนี้มาอยู่ใน book หนึ่งแล้ว เอามา book สองอีก book สอง import file ตัวนี้เอาเป็น show page break เนี่ยมาอยู่แล้วในอยู่ในโมดูลแล้วของเขาแล้ว show page break แล้วก็เอาอีกมี hide page break hide page break โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่ง print preview import file ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค print preview โอเค เนี่ยหลังจากที่เรา export ไฟล์ออกจาก personal export ไอ้ macro ออกจาก personal เอ็ก บี เราก็เอามาเก็บไว้ในโฟลเดอร์อะไรที่เราสร้างไว้กันไว้ที่ desktop ไว้ในเครื่องของเรา เอาเอาเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นตัวกลางในการเก็บนะครับ เอาเขาออกมาแล้วก็มาเก็บไว้ แล้วก็เอาบางส่วนไปเข้า เนี่ยเอา เอาบางส่วนนะครับ ตัวไหนตัวแป๊บหนึ่งนะครับโอดูโอดูโอ้ตัวหายไปไหน ผมยังไม่ได้เลื่อน โอเค ก็นี่นะครับ โอเค เห็นแล้วทีนี้ เห็นแล้ว เห็นแล้วบังกันอยู่เมื่อกี้นี่ครับ ก็ lock cell พอเราเอาเอาจาก personal แอล เอส บี เนี่ยเรา export มาไว้ที่ที่โฟลเดอร์อะไรสักอย่างก็ได้ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ในใน desktop ในเครื่องของเรา เอาเอาเครื่องเอาเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นตัวกลางนะครับครับ ปกติ macro มันจะเก็บใน personal แอล บี เราเอาเอาเขา export ออกมามาเก็บในรูปของไฟล์ extension bas เนี่ยนะครับ ก็ออกมาปั๊บ ทีนี้เราก็ย้ายสิครับ เมื่อกี้ที่ย้ายให้ดูเมื่อกี้ก็ผมเอา lock cell ตัวนี้อ่า lock cell ตัวนี้เข้าไปไหนแหมมานี่เห็นไหม lock cell unlock cell เข้ามานี้ แล้วก็อะไรตัวไหนอีกไม่รู้ protect อ่า protect sheet ตัวนี้ แล้วก็ unprotect sheet เห็นไหมครับ unprotect sheet ปึ๊บมานี้อืมทีนี้ ส่วนของชีตสองใส่ตัวนี้เข้ามา hide page break ตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็ show page break แล้วก็ print preview เห็นไหมครับ ขั้นตอนนี้จบนะครับ ในตัว อ๋อแบบนี้ เราเอาจากพวกนี้ ออกมา ขั้นตอนที่หนึ่ง ออกมากลายเป็นตัวนี้ เก็บไว้ในคอม หลังจากกลายเป็นตัวนี้แล้ว ก็ทำตามนี้เลยครับ ย้ายเข้าไปตามขั้นตอนที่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 แสดงสาธิตไปก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ จบละ ขั้นตอนต่อจากนี้ก็คือ เซฟนะครับเซฟเครื่อง ก็ปิดอันนี้ไปก็ได้ เซฟไอ้ book ทีนี้เราก็เซฟไฟล์ครับ ตัวนี้ book one นี่มันเป็น xlsx อยู่นะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง xlsx นะครับ xlsx นะครับ ซึ่งไม่มี macro ฝัง เราใส่ macro ไปแล้วแต่เรายังไม่เซฟ พอยังไม่เซฟมันก็เป็นแค่ xlsx มัน macro ไม่ได้ติดไปด้วย ทีนี้เราจะเริ่มไล่เซฟไปแล้ว book one ตัวนี้ไฟล์ save as ใส่ตรงนี้ ใส่โฟลเดอร์นี้เหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้ให้เลือกเป็น Excel Macro Enable Workbook เอ็ก แอล เอส เอ็ม นะครับปึ๊บ เซฟไปเลย ไปแล้ว กลายเป็น เอ็ก แอล เอส เอ็ม แล้วนะ โอเค ปิดไปเลย Book ทู นะครับ ไฟล์ Save as เข้ามาในนี้ แล้วก็เป็น เอ็ก แอล เอส เอ็ม Excel Macro Enable Workbook ครับ Save ปังไป กลายเปลี่ยนแล้วนะครับ ปิด ปิดไปเลย แล้วก็ทีนี้ ผมจะเข้ามา เพื่อทำการ ลบ personal เอ็ก แอล เอส บี ทิ้ง copy ตรงนี้ ครับ edit address paste ไปครับ personal เอ็ก แอล เอส บี ไปดู clip ก่อนหน้าได้เลยครับ อี พี หนึ่งถึงสาม ผมจำไม่ได้ว่า clip ไหน ลบทิ้งไปเลยครับ ตอนนี้ macro ในเครื่องไม่เหลือแล้วครับ ลบทิ้งแล้ว เราเปิด Excel เปล่าๆขึ้นมา เปิด Program Excel นะครับ ไม่ไม่ได้เปิดไฟล์นะครับ เปิด Program Excel ขึ้นมา มันขึ้น Book One นี่แต่ Book One นี่ไม่ใช่ Book One ตัวนี้มันขึ้นให้มาให้อัตโนมัติไม่ใช่ เราไปเปิดดู Open ก็ได้ Open This พี ซี ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า เปิดยากวิธีนี้ เข้าไปที่โฟลเดอร์เลย หาไม่เจอ เนี่ย นี่ครับ เอ็ก แอล เอส เอ็ม นะครับ ตัวนี้ เอ็ก แอล เอส เอ็ม นะ Book วัน เอ็ก แอล เอส เอ็ม เปิดมาเลยปั๊บ ดับเบิลคลิก เปิดมาแล้ว แล้วก็ไปอีกทีหนึ่ง Book ทู เอ็ก แอล เอส เอ็ม นะครับ ดับเบิลคลิก เปิดมาเลย ไป โอเค เรียบร้อย ก็ดูที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ลงไป มี book นะมี book book ทู เอ็ก แอล เอส เอ็ม book วัน เอ็ก แอล เอส เอ็ม book ทู เอ็ก แอล เอส เอ็ม นะครับ มีสองอันเปิดมาแล้ว เราเข้าไปเช็คใน developer ดู ดูที่ Visual Basic เราก็จะพบว่า อ๋อ มันมีไอ้ book วันอันแรกที่เปิดมาอยู่ เดี๋ยวลบทิ้งไปเลยดีกว่า เกะกะนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปั๊บ ปั๊บ มันอยู่ไหน หาไม่เจอ ไม่เป็นไร book วันนี้ลบทิ้งไปแล้วนะ ไม่ต้องช่างมันนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีตอนนี้เรามีไม่มี personal เอ็ก แอล เอส บี แล้ว macro ในในเครื่องเราไม่เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่อ่าเมื่อกี้มันมาแล้วนะ โมดูลนะครับเนี่ยโมดูลมันมีแล้ว โมดูลสองตัวไม่ไม่มีไม่เท่ากันนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะย้ายล่ะทีนี้ อยากจะย้ายไอไอสามตัวนี้ไม่ใช่ย้าย ขอ copy แล้วกัน copy สามตัวนี้มาไว้ในนี้ด้วย จากตัวนี้ที่มี macro อยู่สี่ตัวก็จะกลายเป็นเจ็ดตัว อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมสร้าง directory ใหม่ดีกว่า เดี๋ยวไปซ้ำกับไอ้นี้อีก แป๊บหนึ่งนะครับ สร้างเป็นโฟลเดอร์ x x แล้วกันจำเห็นชัดดี โอเค เราเปิด Excel ขึ้นมาใหม่ ต้องเปิดทั้งสองอันนะครับ เปิดทั้งสองอันขึ้นมาปั๊บ ทีนี้ก็ขึ้นมาสองอันแล้ว แท็บดู อ่า มีสองอัน มีสองอันครบ เข้าไปเช็คดู อ่า มีสองอันนะครับ ทีนี้เราก็ต้องการจะเอาสามอันนี้นะครับ ไปอยู่ในนู้นนะครับ ไปอยู่ในนู้น แล้วก็ export เลย สมมุติว่าก่อนหน้านี้เราไม่มีไม่ได้ export เรามีแค่สองอันนี้เปลือยๆ ไม่มี macro ในในเครื่องด้วย เราก็ export ไปเลย export ไปไว้ที่ desktop xxx อยู่ไหนละ โอเค มาอยู่นี้ export ไป ไปแล้ว export export ไป Export Save ไป โอเค ไปแล้ว เรากลับมาที่ตัวนี้อีก เอาเข้ามา Import file ในโฟลเดอร์ xx นะครับ Open Import file Open Import file อีกตัวหนึ่ง โอเค ครบแล้ว ครบแล้วนะครับ เรามาดูกัน ว่าแต่ละคำสั่งทำหน้าที่อะไร ปิดไปได้ เอาเซฟหรือยัง ยังไม่ได้เซฟ เอาไม่เป็นไร เซฟอีกทีก็ได้ เซฟ อ่า เอากด กดผิดแป๊บนึง กดแท็บครับ book สองก็เซฟ book หนึ่งก็เซฟ โอเค เซฟเรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้เรามาดูคำคำสั่งของใน book เรามาดูใน macro นี้ก็ได้ macro นี้ก็ได้ ถ้าเราเลือกเอ่ออันนี้ book one ใช่ไหมครับ book one เนี่ยตรงนี้ก็ได้ book one เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครบ อ่า นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดู book two เปิดจากตรงนี้ก็ได้ครับ ดู book two book two มีอะไรเท่าไหร่ โอเค book two ก็มีเท่านี้นะครับ เอ่อใน ใน macro ในตัว อี พี สี่ นะครับ ผมได้ได้อธิบายไปแล้วเรื่องของการ unlock cell lock cell แล้วก็ protect sheet unprotect sheet อันนี้ให้เพิ่มให้ดาวน์โหลดเพิ่มไปอีก สาม ตัวนะครับ ก็คือในเรื่องของสมมุติว่าเราจะปริ้นนะครับ สมมุติเราจะปริ้นเราอยากจะดู print preview มาเนี่ย เราจะปริ้นมาดูเราดูเราจะปริ้นลักษณะนี้เราต้องมาปรับคงปรับค่าอะไรใช่ไหมครับ ถ้าปรับตรงนี้เราต้องมาดูตรงนี้อีกจะต้อง margin ยังไงต้องเลื่อนอะไรให้มันเข้าตรงกลางอะไรหรือเปล่า ก็ต้องมาปรับตรงนี้ครับนะครับ แต่ว่าสมมติเราปรับไปเรียบร้อยแล้วเรากลับไปปั๊บเราก็จะเห็นเส้นนี้เส้นนี้นะครับเส้น page break แต่เราบางทีเราไม่อยากดูอ่ะเราเรารู้สึกว่ามันมันเกะกะ เราก็ใช้ macro ตัวนี้ได้ ก็คืออยู่ไหนละอันนี้ book one ใช่ไหมเอา book one ก็อยู่ไหนละตรงนี้ค่อนข้างดูยากนะครับเราให้ย้อนกลับไปดู อี พี สี่ ที่ผมทำไอ้โดนลงบน Access Toolbar ตรงนี้ Hide Page Break นะตรงนี้ปั๊บหายแล้วครับ ตรงนี้หายแล้วหรือว่าบางครั้งเราเราอยากจะให้มีเส้นมันขึ้นมาอีกทีโดยที่เราไม่ต้องกลับไปที่ตรงปริ้นหรืออะไรพวกนี้ไม่ต้องขึ้นไปดูดูเมนูตรงนี้ มันก็มีให้ให้ show page break เหมือนกัน show page break แหมเห็นไหมแต่ว่าบางทีเราเห็นมันแล้วเรากำลังทำงานอยู่เรายังไม่ปริ้นมันสร้างความรู้สึกว่ารำคาญให้กับเราก็ก็ปิดไปเสียนะครับตอนนี้เป็น macro ที่ให้ไปสามตัวนะครับสำหรับ สำหรับ อี พี นี้ดูลิงก์ดาวน์โหลดข้างใต้ได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมหายกลับไปแล้วกัน Hide Page Break Run ปั๊บหายแล้ว อีกอันหนึ่งที่ให้มาก็คือ เมื่อกี้ไปที่ Print Preview ใช่ไหมครับ Print ไปที่ Print ตรงนี้เราจะปรับค่าแล้ว เราจะปรับค่า ว่าจะเอา margin แบบไหนนะครับ หรือว่าจะปรับเอง ปรับแล้วให้มันอยู่ตรงกลางแนวแนวนอนตรงกลางระหว่างแนวตั้งนะครับไอ้พวกนี้ ต้องเลื่อนนี้อะไรยังไง ก็ค่อนข้างจะยากนะน่าจะทำค่อนข้างจะ ได้เหมือนกันละมันเป็นค่าของเครื่องแต่ว่าถ้าลองดูจาก macro นะครับเดี๋ยวผมให้ดูจาก macro แล้วกัน กลับไปอีกทีหนึ่ง ลองดูจาก macro นะ ไปที่ปั๊บ ไม่ใช่ไปที่นี้ Print Preview อยู่ตรงไหน หนึ่งสองสาม อ่านี่ Print Preview อยู่ตรงนี้ Run ปั๊บ มันจะมาหน้าต่างนี้ครับหน้าต่างนี้เรากดตรงนี้ Show Margin ปุ๊บเราลากได้เลยครับ ตามใจตัวเองได้เลย สบายๆเลยค่อนข้างจะสะดวกกว่านู้นเยอะ รูปแบบนู้นเยอะครับ ง่ายมากเลย หรือจะเข้าไปเมนูเดิมๆตรงฝั่งฝั่งตรงที่ฝั่งที่ให้โชว์ให้เห็นก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเข้าไปตรงนี้ก็ได้แต่ตรงนี้มันสามารถลากกับมือได้เลยถ้าเรางานเรา ต้องการแบบ ไม่ละเอียดมากต้องเซตอนุเท่าเท่าไหร่เนี่ยก็ตรงนี้ค่อนข้างจะสะดวกครับ macro ตัวนี้แล้วก็ถ้าจะกลับไปหน้าเดิมก็แค่กดตรงนี้แค่นั้นเอง ยิ่งถ้าเรามี การสร้าง พวกไอคอนต่างๆพวกนี้ขึ้นมานะครับใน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  Quick Access Toolbar ตรงนี้เอาพวกเขามาใส่เนี่ยเราทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะ ทำกันได้นะครับก็ หลังจากผ่านมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึงสี่พอมา อี พี นี้ก็น่าจะ ไม่ยากแล้วครับ เริ่มจะเคยชินแล้วย้ายไปย้ายมาย้ายได้ตลอดครับ แม้แต่ไอ้เจ้า Personal เอ็กซ์ แอล เอส บี ที่ผมลบทิ้งไปเดี๋ยวผมก็เอากลับเข้ามาได้ครับเพราะว่ามีการ backup อะไรสอนไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ก็น่าจะ เข้าใจกันได้ทุกคนแล้วนะครับแล้วก็ค่อยติดต่อติดตามต่อไปในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากทุกท่าน ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆและใน Chill Trick Channel ของเรายังมีคลิปที่น่าสนใจอีกหลายคลิปให้รับชมกันครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ